สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เฮียป๊อป เรียกมา ให้พามาดูรถสวยๆอีกหนึ่งคู่ครับ อันนี้คู่ใหม่นะ หัวลากสี่เจ็ดร้อย เจ้าขาวกับเจ้าเทาแลมโบ เนี่ยครับสองคันนี้ คู่เนี่ยขึ้นใหม่นะ คันใหม่นะครับ คันใหม่ๆเลย คันนี้นี่ลูกค้าจาก สมุทรปราการนะครับ ส่วนคันนี้เนี่ยคันทาลัมโบเนี่ยลูกค้าจากมุกดาหาร นี่จะไปกลายจะกลายไปเป็นพ่อหนุ่ม ลูกอีสานแล้วลูกบ่าวอีสานแล้ว บ่าวอีสาน อันนี้นี่ก็มองคล้ายๆเหมือนจะเป็นขาวมุกนะครับ แต่ว่าสีขาวนี่ขาวๆคลีนคลีนสวยมากเลยคันนี้ คู่นี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่อง อี สิบสาม ซี ทั้งคู่นะครับ อี สิบสาม ซี เกียร์เดินหน้าเจ็ด speed เกียร์ธรรมดานะครับ ช่วงล่างนี่ก็จะเป็นช่วงล่างสิบน็อตนะ สิบน็อตเบรกแห้งนะครับ แพหลังก็จะเป็น แพแหนบอย่างเงี้ยฮะ แหนบพาวโบกี้อย่างเงี้ย มาตรฐาน ครับเครื่องสองเพลานะครับ ร้านนี้เนี่ยปรณพัฒน์ทรัคนะครับ ปรณพัฒน์ทรัคอัมพวานะ นี่ฮะ อู่ปรณพัฒน์ทรัค สมุทรสงครามนะครับ ร้านนี้เนี่ยคือเขาจะแบบ คัดทรงคัสซีนะครับคัสซีนี่ก็ก็ จัดการให้เรียบร้อยครับ ช่วงล่างนะ เบรกลูกปืนจาระบีนะครับจัดการให้เรียบร้อยครับ พาโบกี้นะ เนี่ยเราซื้อไปเนี่ยคือแบบไม่ต้องกลัวครับเอาไปนี่ก็ใช้งานได้เลยนะ เก็บระบบให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องเกียร์นะ คลัตช์เคิร์ด เบรกนะครับระบบไฟ สีภายนอกนะครับทะบงทะเบียนนะ นี่มาดูภายในดีกว่าภายในเขานี่เขาก็เก็บให้ใหม่หมดเลยนะ เราซื้อไปนี่ไม่ต้องกลัวว่า ภายในมันจะไม่สวยนะครับ เพดงเพดานเครื่องเสียงนะครับเขาเก็บให้ใหม่หมด เขาเก็บให้เราใหม่หมดเลย เดี๋ยวนะ นี่ เดี๋ยวไม่ชัดโฟกัสหลุด อ่า ตรงนี้ เนี่ยครับในแคปนะครับ เพดงเพดานนะ เนี่ย เรื่องการเก็บสภาพแบบไม่ต้องกลัวเลย เขาจัดการเก็บให้เราแบบไปหมดเลยครับ เก็บให้สมบูรณ์สมบูรณ์เลย อะไรเนี่ย อ๋อ ยู เอส บี นะครับ ปิดก่อน ร้านโซนนี้นะครับร้านโซน แม่กลองเนี่ยคือ เรื่องการเก็บงานอะของเขานี่สุดยอดแล้วครับ เรื่องการเก็บงานนี่อยู่ในระดับต้นอยู่แล้ว นะ เนี่ยครับประมาณนี้เลย ทรงสวยๆนะหัวลากซีรีส์เจ็ดเนี่ยเวลาแบบเวลามันวิ่งแบบยังไงอะวิ่งบนถนนนะ มันจะดูแบบทรงสวยมากเลยนะ แล้วแบบลากหางนะ นี่ถ้าได้ลากหางโลเบตนะโอ้โหหล่อเลยเนี่ยโลเบตสามเพาแท่นเตี้ยนะครับ โลเบตสามขาแท่นเตี้ย เนี่ยดูดิ ทรงเสริมมันได้นะ ขาวๆอย่างนี้มันก็คีนๆดี อันนี้ก็อีกคันหนึ่งคันนี้นี่ สีเทาลัมโบนะครับเทาลัมโบขากระจกนี่เนี่ยฮะ ก็จะเป็นขา ขาโครเมียมนะครับ ขากระจกชุดโครเมียม ของแท้นะ ของแท้เจ็ดร้อยมาเลยอันนี้อันนี้ กระจกแปะประตูนะครับ เนี่ย ระบบไฟฟ้านี่มาครบครับ เอ๊ะไฟหน้าอันนี้นี่เป็นตัวใหม่อะเนี่ย อันนี้มันคือไฟหน้าตัวใหม่อะเนี่ย เออตัวใหม่นี่หว่าอันนี้ อันนี้รุ่นใหม่นะครับ เนี่ยนะผงน้ำปัดใหม่มาเลยเนี่ย เออ นะ หาทางเปิดไฟก่อน อ๋อแบตไม่มีนะครับอันนี้ คันนี้ไม่มีแบต อ่ะนี่ หน้าปัดตัวใหม่นะครับ หน้าปัดตัวใหม่อันนี้ เนี่ย คันนี้นี่ก็จะเป็นหัวลากแท้ญี่ปุ่นนะครับหัวลากหกล้อแท้ญี่ปุ่นแล้วก็เอามาทำเป็นสิบล้อ เนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่อง อี สิบสาม ซี นะครับ อี สิบสาม ซี แรงม้าเขานี่น่าจะประมาณ สี่ร้อยสิบ ประมาณเนี้ยนะครับ คันนี้นี่ก็น่าจะประมาณไม่สามแปดก็สี่ศูนย์อะ สี่สี่หนึ่งศูนย์อะประมาณนี้ นี่หน้าปัดเขาสวยตัวใหม่ตัวใหม่สิบน็อตเนี่ย แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้เนี่ยมันออกมาก่อนตัวหน้า New Profia นะครับ ซึ่งมันจะเป็นโฉมหน้าเก่าอยู่แต่ว่ามันก็เป็นโฉมเก่าแล้วเป็นสิบน็อตแล้วอะ เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นโฉมใหม่แล้วนะ เพดานเพดานเขาเก็บทั้งหมดนะฮะเพดานนี่ก็เก็บ ตามสไตล์ร้านปรณพัชร์เลยนะ หุ้ม วี พี ให้นะครับ เบาะแคบหลังนะฮะแล้วก็ตีลำโพงใน กระจกแคบให้นะ เบาะซ้ายนะครับเบาะขวา เบาะคนขับเบาะลม เนี่ยฮะ พื้นเพลิน บันไดสามขั้น แผงประตูนี่น้ำเลี่ยมเลยครับ สีเทาลัมโบ เนี่ยหม้อพักเขาเนี่ยหม้อพักเป็นหม้อพักเลสนะครับ หม้อพักเลส ท่อออกข้างนะครับ ท่อออกข้างซ้ายขวาเลย เนี่ยคันนี้หัวลากแท้เนี่ย มาเป็นหัวลากแท้เลย แต่ว่าเอามาใส่แพหลังแหนบนะครับแพหลังแหนบ แล้วก็ไล่เกียร์เจ็ด speed ถ้าใครสายเกียร์ธรรมดานี่ ชอบแบบยังไงใช้งานได้ง่ายนะฮะ ดูแล ง่ายๆ อะไรแบบหายง่ายเลยนี่เลยครับแนะนำเลย ถูกใจแน่นอน เครื่องยนต์ก็แรงๆเลยครับ อี สิบสาม ซี เครื่องตัวใหญ่ที่สุดของฮีโน่ เรื่องพละกำลังนี่ไม่ต้องกลัวครับ ถึงไหนถึงกันนะเครื่องตัวนี้นะ พื้นหลังนะเลดตีนเป็ด ราคาไม่แรงครับ ร้านปรณพัชร์ทรัคนะครับ นี่ฮะ นี่ว่า ตามนี้เลย ปรณพัชร์ทรัคนะตรงนี้นี่อมรวดีนะ อมรวดีเอ่ออัมพวานะครับนี่ หรือว่าติดต่อทางเบอร์โทรหรือเบอร์ไลน์ศูนย์เก้าแปดห้าหกศูนย์สองหนึ่งเจ็ดหนึ่งอันนี้ก็เบอร์ผมนะ อีกรอบครับเบอร์โทรหรือเบอร์ไลน์ศูนย์เก้าแปดห้าหกศูนย์สองหนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะ หรือว่าติดต่อเข้าร้านตรงก็ตามนี้เลยครับ ติดต่อมาที่ผมนี่ add ไลน์มาก็ได้ครับ add ไลน์มา ทักแชทสอบถามไปก่อนก็ได้ นะครับ นี่ พามาดูคันนี้คันหนึ่งครับคันนี้นี่ก็ซีรีส์เจ็ด กระบะคอกอู่ช่างดอน คันนี้เนี่ยก็ มีลูกค้า จองไว้แล้วนะครับคันนี้นี่ ต่อมาจากอู่ช่างดอนนะครับที่แรกเฮียเขาต่อขาย แต่ไปมาลูกค้าปิดเลย ชอบใจครับ กระบะเหล็กสีขาวมุกนะครับขาวมุกขาวมุกอันนี้ อันนี้จะเป็นเครื่องสามสี่นะครับ เอ โอ เก้า ซี บันไดยาวนะ อันนี้ก็เป็นน้ำปัดตัวเก่านะครับ ประมาณนี้เลย ลม บันไดหน้ายาว อันนี้น่าจะเป็นรหัส จี เอ็น นะครับ อันนี้ก็อีกคันหนึ่งครับ อันนี้ก็เครื่องสามสี่นะ Hino สามร้อยสี่สิบสี่แรงม้า เอ ศูนย์ เก้า ซี ครับ คันนี้นี่ก็จะมาเป็นสิบสองล้อนะครับ รถสิบสองล้อ สิบสองล้อเพลาเดียว อันนี้นี่ก็ มันที่แรกเนี่ย มันก็จะมาเป็น แปดล้อนะครับ เดิมๆมาจากญี่ปุ่นเนี่ยมันก็เป็นแปดล้อ แล้วก็มาบ้านเราเนี่ยเขาก็จะการทำเป็นสองล้อจะเป็นช่วงล้อแบบเนี้ย ไอ้ที่ล้อหน้าอยู่ใต้แคปเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมาเป็น แปดล้อหมดแหละครับ ญี่ปุ่นน่ะ ญี่ปุ่นเป็นแปดล้อหมดแหละ เพราะว่า ยังไงอะ ถ้าเป็นสิบสองล้อส่วนใหญ่มันจะมีแต่พวก อืมสิบสองล้อแคะเนาะ อย่างที่เราเคยเห็นกัน อันนี้นี่อ๋อเขามีดามบนให้ชั้นหนึ่งนะฮะ มีดามบนชั้นหนึ่ง อันนี้เป็นคัสซีรหัสเอ่อ จี เอ็น นะครับ จี เอ็น หนึ่ง เอ อันนี้คือรหัสเขา Hino จี เอ็น เนี่ยเรามาดูระบบสายลมเขา ระบบท่อลมหรือว่าสายไฟนะฮะ เขาจะการไล่ให้เราหมดเลยนะ ไม่ต้องกลัวนะครับ เอาไปใช้งานนี้ไม่ต้องกลัวเลย เขาเช็คให้เราใหม่หมด พร้อมใช้งานแน่นอนครับ การันตี เนี่ย ช่วงลงช่วงล่าง เนี่ยเผาเดียวนะครับ สิบน็อตเบรกแห้งนะ เผาเดียวเบรกแห้ง อันนี้แปด น่าเป็นแปดสามเก้า ส่วนท้าย Hino เอ ศูนย์ เก้า ซี ครับ แปดพัน กว่า ซีซี นะ แปดพันแปดร้อยกว่า ซีซี ตอนเนี้ย เกียร์เดินหน้าเจ็ด speed นะครับ เกียร์ธรรมดา โอเคเดี๋ยว ผมจะพาไปดู คันนี้ต่อครับ ยีสุเดก้านะ ยกเพลาได้ โอเค เจอกันหน้าครับ สวัสดีครับ